สุขภาพค่ะตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลนะคะ
ครับ
เป็นเพลงอุตรดิตถ์เมืองงามค่ะขับร้องโดยบุษยารังสีนะคะเป็นเพลงอุตรดิตถ์เมืองงามเรียกได้ว่าเป็นเพลงประจำชาติและประจำจังหวัดของอุตรดิตถ์ของเราอีกด้วยนะคะต้องขอขอบคุณคุณครูรัชนีเกียรติสารหรือครูเก๋ค่ะได้เป็นการผู้ออกแบบท่ารำและฝึกซ้อมนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการแสดงนะคะโชว์ให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ
โอ้โหเฟรมครับพูดถึงอุตรดิตถ์เมืองงามถ้าเกิดมองไปด้านซ้ายมือท่านผู้มีเกียรตินะครับเรามีสาวสวยของเรานะครับมิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์และขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนประจำการประกวดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพิชยาวีโกโยโกฮาม่าด้วยนะครับสวยงามมากพิชยาวีโยโกฮาม่าบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่เป็นส่วนสำคัญแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเธอก็จะร่วมกิจกรรมบนเวทีด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการแสดงนะครับ
ใช่ค่ะ
เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก
โอ้งามพร้อมสิ้นแผ่นดินสองฝั่งเปรียบดังวิมาน อุตรดิตถ์คือแดนสำราญเนื้อลำน้ำน่านยานทานไหลมา และเขียวไกลไกลพฤกษ์ไพรซ่อนสู่หมู่ทิวภูผา มีเขื่อนโอรานโสภาสำคัญล้ำค่าคราชม อุตรดิตถ์แหล่งชีวิตชื่นรื่นรมสมชื่อ มีประเพณีระบือถือกันพร้อมสิ้นแผ่นดินพิรม มีไม้สักใหญ่เนื้อไพรทั้งล่าที่พาชื่นชม ในอุทยานพิรมสังคมพักผ่อนเพลินดี พระแท่นศิลาอาสน์ที่เคารพบูชามัน พร้อมหลวงพ่อเพชรอันเลื่องลือกันควันเมืองเรานั้นนานปี ภูมิในดวงแด่ด้วยเมืองลับแล เรานี้ ก็มีสาวงามเป็นที่เลื่องลือระบือไปไกล อุดมพร้อมสิ้นแผ่นดินนี้เด่นร่มเย็นทั้งปี ลางสาดเมืองเรารสดีหวานเกินทุกที่แผ่นดินของไทย แดนพัฒนาทุกทางรุดหน้าประชารวมใจ อุตรดิตถ์ดินแดนของไทยวิไลสมชื่อ เมืองงาม พระแท่นศิลาอาสน์ที่เคารพบูชามัน พร้อมหลวงพ่อเพชรอันเลื่องลือกันขวัญเมืองเรานั้นนานปี ภูมิในดวงแด่ด้วยเมืองลับแลเรานี้ ก็มีสาวงามเป็นที่เลื่องลือระบือไปไกล อุดมพร้อมสิ้นแผ่นดินนี้เด่นร่มเย็นทั้งปี ลางสาดเมืองเรารสดีหวานเกินทุกที่แผ่นดินของไทย แดนพัฒนาทุกทางรุดหน้าประชารวมใจ อุตรดิตถ์ดินแดนของไทยวิไลสมชื่อเมืองงาม
เสียงปรบมือหน่อยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จบไปแล้วกับการแสดงนะคะของอุตรดิตถ์เมืองงามค่ะ
ชอบมากเลยนะครับ เป็นการแสดงถึงอุตรดิตถ์เมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้นะครับ เป็นเสมือนกับภูเขากินได้ เพราะว่ามีผลไม้ที่สลับสับเปลี่ยนมาทุกฤดูกาลเลยนะครับ ผสมผสานกับของดีแล้วก็วัฒนธรรม